คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม แค่คิดก็ขัดแย้ง ไม่มีอะไรผิดคาด นั่งฟังสภาผู้แทนอภิปรายรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ภาพรวมเป็นไปตามท่าทีของแต่ละพรรคการเมืองก่อนหน้านี้ ชัดๆ คือพรรคส้ม ตั้งธงชัดเจนต้องนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดมาตรา 112 ในการอภิปรายพบว่าผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นอานนท์ นำพา หรือบุ้ง-เนติพร เสน่ห์สังคมที่เสียชีวิตไปแล้ว ล้วนเป็นวีรบุรุษของพรรคส้ม พรรคส้มด่ากราดไปทั่ว คดีมาตรา 112 เกิดขึ้นเพราะมีการกลั่นแกล้งทางการเมือง เพราะคิดต่างจากรัฐ ต้องการปิดปากประชาชน เหมารวมทุกคดีมาตรา 112 ว่าเป็นคดีการเมือง ฉะนั้นหากต้องการแก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมจะต้องนิรโทษกรรมมาตรา 112 พรรคส้มว่างั้นครับ จะเป็นแบบนั้นจริงหรือ หากพรรคส้มเบิกเนตรกันสักนิด จะเห็นว่าในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ยังขัดแย้งกันเรื่องนิรโทษกรรมมาตรา 112 เลย การอภิปรายในสภาก็ซัดกันนัวเนีย สุดท้ายประธานต้องปิดประชุมหนี ลองจินตนาการดูครับ หากสภาผู้แทนผ่านเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมเหมารวมมาตรา 112 ไปด้วยนั้น สังคมไทยจะลุกเป็นไฟหรือไม่ จึงเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจของพรรคส้มที่ต้องการตอบสนองความต้องการของตนเองและมวลชนบางส่วน โดยใช้ประเทศเป็นเดิมพัน ลองคิดกลับกันครับ หากสภาผู้แทนผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมโดยไม่รวมผู้กระทำผิดมาตรา 112 ด้วย ใครจะลุกฮือ ไม่มีหรอกครับ ถึงมีก็หยิบมือ เช่นพวก3นิ้วฮาร์ดคอร์ รายงานกรรมาธิการฉบับนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 มีการสรุปข้อดีข้อเสียเป็นสารตั้งต้นดังนี้ครับ ข้อดีการนิรโทษกรรม การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองในบางคดีเป็นเหตุมาจากการใช้กฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ซึ่งส่งผลให้ประชาชนที่ถูกดำเนินคดีเกิดความคับข้องใจกับเจ้าหน้าที่รัฐและสถาบันหลัก เช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ความคับข้องใจนี้สร้างความขัดแย้งแนวดิ่งระหว่างรัฐและประชาชน ฉะนั้นการนิรโทษกรรมในคดีเหล่านี้ช่วยคลี่คลายความขัดแย้ง อีกทั้งเพิ่มความเชื่อมั่นในสถาบันดังกล่าวได้ การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองในบางคดีเป็นเหตุมาจากการกลั่นแกล้งระหว่างประชาชนที่เห็นต่างกัน โดยเฉพาะในประเด็นอันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งสร้างความขัดแย้งแนวระนาบ คือทำให้สังคมแยกเป็นสองเสียง ขาดความสมานฉันท์และรู้รักสามัคคี ฉะนั้นการนิรโทษกรรมผู้ที่ถูกดำเนินคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองนี้ช่วยมิให้มีการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งระหว่างประชาชน สร้างบรรยากาศที่สังคมจะหันหน้าคุยกันเรื่องความต่างทางความคิดมากกว่าจะทำร้ายกันด้วยกฎหมาย ผลดี การนิรโทษกรรมคือทางออกต่อคดีที่เกิดขึ้นไปแล้ว การนิรโทษกรรมเป็นช่องทางให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นตัวแทนประชาชนใช้อำนาจนิติบัญญัติในการคุ้มครองประชาชน ทวงดุลอำนาจระหว่างผู้ใช้อำนาจอธิปไตย การนิรโทษกรรมเป็นการให้อภัยต่อกัน ไม่เฉพาะรัฐยกโทษให้ตามหลักการุณยธรรมเท่านั้น ยังหมายถึงการคืนดีระหว่างผู้เห็นต่าง เพื่อมาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติอาจมีการเกรงกันก่อนการนิรโทษกรรมว่าจะก่อความขัดแย้ง แต่การนิรโทษกรรมกรณี 6 ตุลาคม 2519 และกรณีนิรโทษกรรมทางปฏิบัติตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 ก่อผลดีมากกว่าผลเสีย การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง น่าจะมีขึ้นได้โดยพิจารณาเป็นรายคดีอย่างรอบคอบตามความหนักเบาของการกระทำและมีกระบวนการที่เหมาะสม เช่นในกรณีความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ สามารถกำหนดให้มีการรอการวินิจฉัยเพื่อจัดให้มีการศาลเสวนาประสานความเข้าใจโดยเคารพความเห็นต่าง โดยที่ระหว่างการรอการวินิจฉัย ผู้กระทำจะต้องไม่ทำผิดซ้ำ และในกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน สามารถกำหนดให้มีกระบวนการเปิดเผยความจริง การขออภัย และการชดเชยความเสียหายโดยผู้กระทำ ทั้งนี้เพื่อลดข้อเสียและเพิ่มผลกระทบในทางบวก ข้อเสีย การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง เช่นคดีที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อาจทำให้ประชาชนบางส่วนที่ต้องการปกป้องสถาบันไม่เห็นด้วยและออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนน และอาจทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะในประเด็นมาตรา 112 และความผิดต่อชีวิต ยังมีความเห็นแตกต่างกันในสังคม เกี่ยวเนื่องกับข้อที่ 1 การนิรโทษกรรมคดีที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ บางคดีที่ผู้กระทำผิดเป็นแกนนำการชุมนุม อาจผลักให้คนที่ต้องการปกป้องสถาบัน หันไปใช้เครื่องมืออื่นนอกเหนือจากกฎหมายเพื่อปกป้องสถาบัน เช่นการทำร้ายร่างกายนักกิจกรรม การนิรโทษกรรมคดีที่เป็นความผิดต่อร่างกาย ชีวิต และเสรีภาพ อาจทำให้ผู้ที่ถูกล่วงละเมิดรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม และตั้งคำถามกับระบบยุติธรรมจนอาจจุดชนวนให้คนเหล่านี้ร่วมกับกลุ่มปกป้องสถาบันเคลื่อนไหวและจุดประกายความขัดแย้ง ผลเสีย การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองบางคดีมีความคาบเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือส่งผลกระทบต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การนิรโทษกรรมในคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองอาจทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองกลับมาอีกครั้ง เนื่องจากประเด็นเหล่านี้ยังมีความเห็นแตกต่างกันในสังคมการไม่นิรโทษกรรม ข้อดีช่วยลดเงื่อนไขที่ฝ่ายสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ออกมาเคลื่อนไหว ช่วยลดเงื่อนไขที่ฝ่ายสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์จะใช้มาตรการนอกเหนือกฎหมายรวมถึงความรุนแรงในนามของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ลดเงื่อนไขที่กลุ่มประชาชนซึ่งไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีความผิดต่อร่างกายชีวิตและเสรีภาพจะรวมกลุ่มกับฝ่ายที่ต้านการนิรโทษกรรมคดีที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ขยายปมความขัดแย้ง ข้อเสียเนื่องจากบางคดีเป็นเหตุมาจากการใช้กฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งส่งผลให้ประชาชนที่ถูกดำเนินคดีเกิดความคับข้องใจกับเจ้าหน้าที่รัฐและสถาบันหลักเช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ความคับข้องใจนี้สร้างความขัดแย้งแนวดิ่งระหว่างรัฐและประชาชน ฉะนั้นการไม่นิรโทษกรรมในคดีเหล่านี้จะหล่อเลี้ยงให้ความคับข้องใจระหว่างประชาชนกับสถาบันแห่งรัฐยังดำรงอยู่และกลายเป็นเชื้อให้แก่การระดมมวลชนเพื่อต้านรัฐในอนาคตดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว บางคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองเป็นเหตุมาจากการกลั่นแกล้งระหว่างประชาชนที่เห็นต่างกันโดยเฉพาะในประเด็นอันเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสร้างความขัดแย้งแนวระนาบฉะนั้นการไม่นิรโทษกรรมในคดีเหล่านี้อาจยิ่งลดขันติธรรมระหว่างกลุ่มประชาชนที่เห็นต่างและสร้างความขัดแย้งในสังคมให้มากขึ้นการไม่นิรโทษกรรมในคดีที่เป็นความผิดต่อชีวิตร่างกายและเสรีภาพอาจส่งสัญญาณว่าสังคมไทยไม่พร้อมให้อภัยไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งและไม่สามารถคิดถึงอนาคตที่คนเห็นต่างจะอยู่ร่วมกันได้การไม่นิรโทษกรรมในคดีอ่อนไหวสะท้อนว่ากลไกรัฐสภาขาดประสิทธิภาพในการผลักดันประเด็นที่กระทบกับสิทธิเสรีภาพประชาชนและอาจลดความเชื่อมั่นของผู้คนต่อกลไกรัฐสภาได้ ครับแต่รายงานกรรมาธิการไม่ได้ตอบคำถามสำคัญประการหนึ่ง คือผู้ก่อความผิดตามมาตรา 112 จำนวนมากมีเป้าหมายล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่ไม่ใช่ความเห็นต่างอย่างที่เข้าใจกันแต่เป็นการล้มล้างการปกครอง